เคยไหมครับ จอดรถติดไฟแดงแล้วรถมันดับไปเอง ตกใจคิดว่าแบตหมด ไม่ต้องตกใจนะครับ นั่นคือ Start Stop แต่มันมีไว้ทำไม มีแล้วมันดียังไง ลองมาฟังกันดูนะครับ ระบบ Start Stop ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ พอรถหยุดนิ่ง เครื่องจะดับอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้กินน้ำมันฟรีตลอดตอนจอด พอกดคันเร่งหรือปล่อยเบรก เครื่องก็จะกลับมาติดทันทีครับ ในเมืองที่ต้องจอดบ่อยๆ ระบบนี้จะช่วยในการลดน้ำมันได้เฉลี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แถมยังช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย แต่แน่นอนครับ ไม่มีของดีที่ไม่มีข้อควรระวัง เพราะระบบนี้จะทำงานบ่อย เครื่องยนต์สตาร์ทซ้ำตลอดเวลา ดังนั้นรถที่ใช้ระบบนี้จะมีแบตเตอรี่แบบพิเศษ เอ จี เอ็ม อี เอฟ บี และไดชาร์จที่ทนทานกว่ารถทั่วไปครับ ถ้าเปลี่ยนแบตผิดประเภทเมื่อไหร่ บอกเลยนะครับว่าระบบ Start Stop จะงอแงทันที สรุปเลยนะครับ ระบบ Start Stop ไม่ได้มีไว้กวนใจ แต่ช่วยให้คุณประหยัดยิ่งขึ้น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แค่ดูแลแบตเตอรี่ให้ถูกประเภท ก็ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ จำไว้เลยนะครับ รถยุโรปทุกฟังก์ชันมีเหตุผลอยู่เสมอ อย่าลืมกดติดตามไว้ มีเกร็ดความรู้กับช่างง่ายในหนึ่งนาที มาฝากทุกสัปดาห์ครับ